ในบริบทการทำการตลาด digital content ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการทำการตลาด เพราะคอนเทนต์เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร เพื่อบอกให้ผู้รับสารทราบว่าแบรนด์กำลังจะทำอะไร มีอะไรน่าสนใจ แล้วเชิญชวนหรือกระตุ้นให้ผู้รับสารเข้ามามีส่วนร่วม
ดังนั้น Content Marketing จะประกอบไปด้วยการวางแผนกลยุทธ์ การวางแผนความเป็นแบรนด์ เสมือนกับว่าคอนเทนต์ก็คือแบรนด์ที่กำลังเล่าเรื่องให้ทุกคนที่ทั้งรู้จักและไม่รู้จัก หรือแม้แต่คนติดตาม หรือแม้กระทั่งลูกค้าเดิมของเรา ผ่านการโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นบทความข่าว วิดีโอ โพสต์ status ต่างๆ คำบอกเล่า หรือแม้กระทั่งอีเมล ที่มีส่วนช่วยในการตัดสินใจซื้อให้กับลูกค้า ในหลักสูตรของเราก็จะประกอบไปด้วยอาจารย์ทั้งสองท่าน ท่านแรกคือ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธิดาพัฒน์อนุชาญ
และผมอาจารย์ธิภากร นฤมานรณี พวกเราอาจารย์ประจำสาขาระบบสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ซึ่งมีประสบการณ์การวิจัยทางด้านการท่องเที่ยว และการบริการวิชาการทางด้าน Digital Content Marketing จะมาเป็นอาจารย์สอนในหลักสูตรนี้
สำหรับหลักสูตร Digital Content Marketing for Tourism เราจะมีการนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับการกำหนดแนวทาง และวางแผนสร้างสรรค์ในการนำเสนอข้อมูลสินค้า เพื่อทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น โดยมีการวิเคราะห์ค้นหาและวางจุดยืนของสินค้าบนโลกดิจิทัล หรือ Brand Value Proposition และสร้างการรับรู้ให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย ในการนำเสนอข้อมูลสินค้าและให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น
ครับนอกเหนือจากการเรียนรู้เกี่ยวกับแบรนด์ Value Position แล้ว ยังได้ทราบเกี่ยวกับการสร้างแนวคิดในการทำการตลาดยุคใหม่ หรือที่เราเรียกว่ายุค New Normal ที่จะมีการวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย พฤติกรรมลูกค้าในประเด็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Customer Persona Digital Touch Point และ Customer Journey
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีการนำเสนอข้อมูลสินค้าและบริการในรูปแบบของ Digital Channel and Media Advertising Content Planning Content Calendar และ Media Planning
สำหรับแพลตฟอร์มที่ทางหลักสูตรได้เลือกใช้ในการเผยแพร่โฆษณาออนไลน์ ก็ได้แก่ Facebook Ad Line Ad Google และก็เว็บเพจ
นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลและวัดผลการทำโฆษณาออนไลน์ในทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นการวัดผลเชิง awareness การวัดผลเชิง engagement consideration และการวัดผลเชิง action
สำหรับผู้เรียนเมื่อเรียนหลักสูตรนี้ของเราไปแล้ว ก็จะสามารถที่จะเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เป็นการเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจ ให้สินค้าและร้านค้าออนไลน์เนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะส่งข้อมูลและสื่อเกี่ยวกับสินค้าและบริการถึงตรงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างหลากหลาย อีกทั้งด้วยต้นทุนที่ต่ำแต่ได้ผลตอบแทนกำไรที่สูงขึ้น นั่นคือ เป้าหมายของหลักสูตรนี้ที่ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ซึ่งในหลักสูตรดังกล่าว ก็จะมีอาจารย์ทั้งสองท่านมาบรรยายในบทเรียนต่างๆ ซึ่งคาดว่าผู้เรียนน่าจะได้รับประโยชน์ในการเรียนหลักสูตรนี้ ดังที่เราได้ตั้งใจไว้ครับ